เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ในตามหา deck กลางทะเลทรายตอน Emperor Army สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นการตามหา deck ที่ 2 ใน Patch Empire of the Ascent ซึ่งในวันนี้นะครับจะเป็น deck ของ Azir Lucian ซึ่งเป็น list ของคุณ Luden Kuma นะครับ ก็ขอบคุณคุณ Luden Kuma มาณที่นี้ด้วย เอาล่ะไปรับชมเกมกันเลยครับนะครับ เอาจริง deck นี้นี่เป็น deck ที่ผมนั้นได้เห็นนะครับ มาจาก ชื่อใคร <laughs> เขาชื่ออะไรนะ จาก Luden Kuma นะครับ เป็นคนที่ทำวิดีโอเกี่ยวกับ LR นี่แหละ ซึ่งเขาก็ได้ทำ deck นี้นะครับ ก็เป็น first day deck นะที่ผมเห็น แต่ว่า deck ที่เขาทำเนี่ยจะเป็น deck ที่ใช้ตัวของ ควินมาผสมกับตัวของอาเซียนะครับ แต่ว่าภายหลังเนี่ยก็ได้เอาตัวของลูเชียนมานั่นเอง deck นี้เป็น deck aggro สมบูรณ์แบบเลยนะครับ เล่นแต่แบบ aggro aggro ล้วนๆเลยครับ ไม่มีอะไรผสมเลยอะ เป็น deck ที่ดีนะครับ เป็น deck ที่เร็วนะ จริงๆ คือเป็น deck ที่เร็วมากนะ ตอนนี้ก็มาเล่นใน rank อันนี้ยังเป็น rank ต่ำอยู่เป็น rank bronze นะครับ โอ้โห ไม่กันด้วย เสียแล้วเนี่ย อ๋อ เขาจะใช้อย่างนี้ โอเค ฉลาดเลือก เจอกับคาริสตา mono คาริสตา แต่ว่าเล่นคู่กับชูริมาครับ aggro เหรอ ได้อยู่ เอาจริงผมลงตัวนี้ก็ได้นะ แต่ว่า turn หน้าผมจะเล่น combo อย่างนี้ โอเค โอ้โห น่าจะเจอ aggro เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดอย่างนั้นนะผมพลาดละ ผมพลาดที่ผมไม่ใช้ลูเชียนมาป้องกัน ที่เห็นขึ้นนี่เป็น Deck Tracker ของโปรแกรม Blitz นะครับ อันนี้ลืมปิดขออภัยด้วย โอเค เราจะลงตัวของนกก่อน ลง tracker เอ้ย น่าสนใจฮะ เราเล่น 3 ใบครบเลยก็ได้นะครับ เล่นเพอร์สูแล้วก็ใช้ก็ได้ Stalking Shadow 2 ใบ ได้ด้วย ลงมา ลงมา <laughs> คาดหวังกันแหละผมต้องลงตัวเพิ่มไปบล็อกนะครับ อาจจะใช้ตัวของ ตัวโล่ไปกันตัวของนก ไม่อยากเสียการ trade อะ หรือไม่ก็ให้ตัวของดูนคีเปอร์ก็ได้ แต่ผมให้นกเนี่ย อย่างน้อยก็มี Challenger นะครับ ช่วยคนได้ โอเค ตีหมดเลยได้ครับ ตีหมดเลยได้ เอาอันนี้มาก่อน เฟิบ Misplay ตรงที่ ไม่ได้ Sand Soldier แต่ไม่เป็นไรหรอกแบบนี้ damage ไหลกว่า แล้วเขาจะนี่มากันโอเค อู้ สวย ลูเชียน level up ครับ เข้ากันอย่างเงี้ย อย่างงี้นี่ก็พอกันอะ เขาต้องการตัวเดียวมันจะดี
A true leader does not hesitate. Dissident!
อย่างนี้เจ็บนะ หรือมีไวฟีด อ้าวเจ็บแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป แปะแปะ
Our son.
แปะ ชึก
In Shurima's name.
แล้วแบบ
We're gonna need more coffins.
แปะแปะ คือ deck นี้จะดีกว่าอาเซควินตรงที่มันเร็วตรงที่มีลูเชียนนั่นแหละครับ ตอนที่คุณเรเนโคบอกว่าที่บอกมานะ เขาคิดว่าควินเนี่ยมันเล่นช้าเกินไปนะมันต้องไล่5เลย สู้กับลูเชียนที่ไล่2เนี่ย curve มันไวกว่านะครับเขาเลย เอาเป็นแบบ deck นี้ดีกว่า ลงมาเพื่อ buff อีกตัวหนึ่ง โอเค อุ๊ ตัวใหญ่ๆอ่ะ
Creatures.
มีโอกาสโดนไอโกซิตี้ตายนะผมเนี่ยทำไปเล่นไป อู้ ยังไงก็ต้องลงตัวกันเพิ่มครับ อะไรกันคาริสตา ถ้าเขาตีแล้วยูนิตผมตายลูเชียนผมจะให้แรลลี่ผม จีจี บอร์ดผมนำ ตามนั้นแหละ เอาจริง deck นี้เป็น deck ที่ เร็วดีนะ ผมก็ไม่เคยทำคลิป deck aggro เนาะจริงๆเป็นผมทำคลิป deck aggro น้อยมากเลยอะ Oh my gosh ฮิคาริมอาเซียครับ เป็น deck midrange อันนี้เป็นประมาณสาย midrange มากกว่า ก็โอเค เดดเพอร์สูตจริงๆเก็บได้นะแต่ว่าไม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยวลง Tracker ก่อน turn 2ลงลูเชียน turn 3เล่นดูน น่าสนใจนะ ไปสติล เอาลงดูนก่อนได้ รับเลย4 damage
Always forward!
หรือจะไม่รับ4 damage ดีรับแค่2พอ ในเมื่อเขาเป็น deck ที่แบบ ขนาดนี้อยู่แล้วอะ แต่ผมอยากจะให้ ลูเชียนเลือกเอาไปไว ปล่อย damage Turn 2ไม่มีการฆ่าลูเชียนหรอก โอเค turn หน้าน่าจะเริ่มหนักแล้ว อาจจะเปลี่ยนจากการลงอาเซียไปลงแบสติลแทน เดเรตเพอร์สูตก็น่าสนใจนะ
Come, the journey ahead is long.
เขาจะไม่มีรายหนึ่งที่เป็นเอฟิมาลอหรอก งั้นลงอาเซีย
Shurima, your emperor has returned.
Turn หน้า
The desert by my
โอเค ลืมไปนี้
Azir's command!
กันแค่ ตัวนี้พอ
Faithless creature.
ที่เหลือเจ็บละ
Our son.
ลืมนึกเลย แต่ turn เนี้ยผมต้อง ทำ damage หนักๆแล้ว ลองดู keeper
Together we are part of something more. Together, you are children of Shurima. You need not follow what you will witness.
อาเซียเหมือน กัน
Bring in the heat.
ใช้ลูเชียนตีครับ แล้วก็เรเลตเพอร์สูต
Sedition! Faithless creature.
โอเค level up แล้วจากนั้นผมใช้เรเลตเพอร์สูต
Stand down. I'll bring them peace.
เก็บตัวของลูเชียนไปก่อน เราใช้เป็นเพียวเดี๋ยว
Won't get away this time. Bring in the heat.
Your ancestors await.
โอเค เขาเสียเยอะอยู่
Burn away the shadows.
เขาเสียเยอะอยู่
Sedition!
ก็ต้องเลือกเสีย อย่างเงี้ยเหลือหนักอยู่นะโอเคเขาเลือกที่จะโดนหนักครับ ถ้าเกิดเขาจะเลือกลงตัว Ephemeral ผมจะลง Bastille Emperor Dice มาแล้ว โอเค
Your emperor come I am risen, and with me, Shurima.
อาเซีย เกิด ผมยอมเสียอาเซียได้เธอนี้เพื่อให้ ลูเชียนได้ตี
I've got your back.
คิดว่าเขามี Wild Feed ไหม ในกรณีที่เขามี Wild Feed แล้วกันนะ
Faithless creature.
กันแบบฉลาด
No closer.
Go ahead. Scare me.
กันแบบนี้พอคุ้มสุด น่าสามานาไม่มีอะไรที่ฆ่าผมได้ ลูเชียนมีโอกาสตายแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ตัวของ แลลี่ ผมจะลงเอเ e อร์ไดส์กับแท็กเกอร์ ไม่มี ถ้างั้นก็น่าจะจบแล้วแหละ โอ้ โอเค ได้อยู่ใบเนี้ย ได้อยู่ ที่จริงลงผิดลำดับนะ ลงผิดลำดับ ลงผิดลำดับ ไม่เสี่ยง ตีเลย GG โอเค Go hard โอเคอยู่ ดูนขึ้นดีมาก ใบนี้น่าเก็บครับ ใบนี้น่าเก็บ จริงๆอ่ะ ลิสก็น่าเก็บ งั้นเอา2ใบนี้ออกก่อนเลย โอเค ลูเชียนขึ้นดีมาก ไม่ได้เจอ Go Hard มานานแล้วนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็น list ใหม่หรือเปล่า Blinding Assault turn แรก ถ้าเขาลงจากบูเชอร์มาเดี๋ยวผมจะลงดูดคีเปอร์ โอเค ถ้าเกิดไม่มีก็ดี การกรณีโดน Go Hard ผมเล่นลูเชียน Go Hard บวกไวฟีดไหม ถ้าอย่างนั้นเราจะคุ้ม Go Hard หนึ่ง น่าจะไวฟีดต่อ น่าจะอยากฆ่า อ้าว ไม่มี หรือว่าเอาคุ้มเปล่า เอาคุ้ม อ๋อ Go Hard 2ใบ โอเค รีบเล่นซะด้วย ซิเทีย
I pull the string.
เล่นใบนี้ก่อน เดี๋ยวเธอหน้าเราจะ ล่าตัวมาตีครับ
You won't suffer long.
ที่จริงมันมีหลาย play นะ อาเซียเราไม่ขึ้นเราจะลำบากหน่อย
You started without me.
จอมบู เชอร์ ลากใครมาตีอันนี้คำถาม โอ้คริสตัล ต้องเล่นแบบนี้ก่อน
You're covered.
ตีไปก่อน แล้วค่อยเล่นดูน จะไม่พอเอาจังก็ได้ จอหรือจังสักอย่าง แล้วก็จะเล่นดูนคีเปอร์
We playing bills, boys?
พูชาร์ก
Some?
ผมก็จะใช้แค่แซนโซเจอร์ไปตี ไม่ก็เอาไวเลอร์ลากใครสักคนมา
No, the boss is sent for you.
Don't know much, do ya?
Always forward!
งั้นเอางี้ก็ได้ จะไม่มี Make It Rain ที่มีได้คือ Wild Feed โอเค
You dare!
ตั้งบอร์ดช้ากว่า งานซวยผมละ <laughs> อาเซียไม่ขึ้นด้วย
Like a fish in water.
Subscribe friend กันได้ครับกันได้เราใช้ชาร์ปไฟได้ เราลงดิซอลไปตั้งบอร์ดกัน
Yeah, I'm up.
เขาน่าจะใช้แค่แซปโจมตีตัวเดียวปะ โกฮาร์ดด้วย ไม่อยากปล่อยอ่ะ เดี๋ยวค่อยลากมาตีก็ได้ไอ้แซป เดี๋ยวค่อยลากแซปมาตีได้ครับ ไม่ต้องห่วง เราต้องเก็บไปเนี้ยไว้กันแพ็คยอแบ็ก มือขึ้นอยู่นะคนนี้
Let's do this.
เอาถ้าเกิดทำอย่างเงี้ย ถ้าทำได้ก็การดี
Try again.
อยากได้อาเซียไหมก็ Emperor Dice เขาเสียเวนเจน โอเค เยี่ยม เรามีการ์ดกัน Pack Your Bag อยู่ครับ
I don't change fate, but I can see it.
โอเค ตีไปก่อน เอาผล คงต้อง save mana ไว้ ใช้ Writ of Negation
Clear off. Where you going?
โอเค กันอย่างเงี้ย ถูกต้องที่สุด คำถามต่อไปคือผมควรตีเพิ่มไหม ที่จริงตีเพิ่มได้นะครับ เอา Royal Badger Bear ตีเพิ่มได้ ไม่มั่นใจ list อะสมัยก่อนตอนที่พยาแบ็กบูมบูมผมก็ไม่เคยจัด deck ของการ์ดใบนั้นด้วย ถ้าเกิดเขาใช้ Pack Your Bag มาเขาจะเหลือ2 mana แล้วผมจะเหลือ2 mana เหมือนกัน TF Stun โอเค
I'm always up for a round or two. All that glitters.
งั้นผมไม่ตีอาจจะดีกว่า หรือตีไปแล้วใช้ Riposte จะคุ้มไหม เราต้องการ summon unit เพิ่มครับ งั้นตีไป
Best run while
Riposte ตอนนี้ไม่ได้ช่วยอะไรละ ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นไง เราแค่ต้องการบอร์ดที่มากขึ้น ลูเชียนมาคือดี Savage จะให้ TF level up Pack Your Bag หายไปหนึ่ง Star Spy Fin
Gotta go with the flow.
ลงซิเทียดีกว่า
Soldiers, to me!
ป้องกันไม่ให้เขาใช้ TF มากันครับ โอเค เธอน่าจะลงลูเชียน แล้วถ้าเกิดเขาจะใช้ Pack Your Bag ผมจะใช้ Grid
A game. Go on then, watch the ball, folks.
TF จะ level up ก่อนได้ให้ตาย อาเซียด้วยได้ปะไม่ได้ ซิเทียสองใบน่าสนใจมากเลยนะ ผมเล่นเพลงนี้ดีกว่าซิเทียสองใบดีกว่า
Show them what we're made of!
แต่เราจะลงลูเชียนไม่ได้ครับ เพราไว้ เพราไว้ Pack Your Bag นั่นแหละ เสีย mana เลย การในมือเราหมดแล้ว โอเค แล้วก็ตีให้มัน
Follow my lead!
ปิง เฟียซ้ำทุกตัว
What's that you got there?
กันได้แค่ตัวเดียว
You poor thing.
ไงต่อ
Say your farewells.
ไม่ต้องการจักรพรรดิก็ได้ขนาดเนี้ย ไม่ช่วยจีจีให้ปัดมือก่อนเลย
<laughs> I guess you can win them all.